ลูกสนไหม อือหือเจ็ดแสนสองอ่ะ อาแฮมซีรีส์สุดหล่อของผมก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมซึ่งนะครับซีรีส์สุดหล่อของผมนะครับผมนะได้ก่อเหตุอันแบบอื้อหือพลิก meta อีกแล้วนะครับโดยการที่สุดหล่อนะครับสามารถนะครับผมโซโล่เบลมอสได้แบบ easy easy นะครับ <laughs> สุดหล่อมึงจะ โอ พี ไปไหนวะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยอ่ะโอเคครับผมไปไปดูการโซโล่เบลมอสกันครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่าทีมที่ไว้เล่นเบลมอสนะครับสามารถพลิกแพลงได้หลายทีมนะครับสำหรับน้องสุดหล่อเรานะครับโอเคไปส่วนทีมที่ผมแนะนำนะครับและคิดว่าน่าจะผ่านง่ายสุดนะครับผมก็เป็นทีมนี้นั่นเองมีนะครับผมหมูฮอกนะครับสุดหล่อนะครับตามด้วยนะครับชื่ออะไรนะลืม <laughs> น้อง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 อะไรนะ น้องอะไรนะน้องอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละนะครับน้องเซนเนอรี่นะครับผมตามด้วยแรมนะครับก็เป็นเขียวล้วนนะซึ่งนะครับเราใส่หมูฮอกมาเพื่อเพิ่มป้องกันอยู่แล้วนะครับส่วนซานารี่นะครับก็ไว้ล้างนะครับตามด้วยแรมนะครับก็จะเพิ่ม stack พื้นฐานพอไม่ระบุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอาหารนะครับแน่นอนครับผมกินเป็นป้องกันนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ผมดักทางไว้ก่อนเลยพี่ครับไม่มีซาลรี่ไม่มีแรมไม่มีอะไรก็ตามแต่นะครับผมนะแรมนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็จะมีลิทเขียวครับใครมีลิทเขียวนะครับแล้วก็มี เอช อาร์ นะครับผมสามารถเอาไปแทนได้นะซึ่งมันก็สามารถเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นะครับพอทดแทนถูไถได้อยู่นะครับก็ลองดูนะครับผมนะจริงๆเนี่ยไม่มีก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะซึ่ง damage มันเวอร์มากๆนะครับก็ลองไป adapt กับ ไอ ดี ตัวเองดูแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผมสำหรับทีมโซโล่เบลมอสนะครับของสุดหล่อ <laughs> โอเคไปอ่ะครับผมกดเริ่มเลย แต่จริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้ดวงนิดนึงนะก็คือการ์ดตั้งท่าต้องขึ้นสาม turn เลยไงประเด็นอ่ะ <laughs> อ่ะมาดูกันครับผมว่าการ์ดตั้งท่าเราจะขึ้นทั้งสาม turn ไหมนะถ้าขึ้นทั้งสาม turn ได้เนี่ยก็โชคดีไปนะครับนะแต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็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 รีหน่อย <laughs> แต่มันโซโล่ได้ไงใช่ปะเออ เบลมอสตีมาหนึ่งทีติดอดทนสุดหล่อสวนไปครึ่งรอดแล้ว <laughs> โอ้โหตีมาอีกหนึ่งทีนะครับผมสุดหล่อสวนไปอีกตายเลย <laughs> โอ้ยจะบ้าตายสุดหล่อแม่งโกงชิบหาย ดูดิ อ่ะมาครับผมสำหรับ phase ที่สองนะซึ่ง phase ที่สองเนี่ยยังไม่มีปัญหาเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่ามันมีการ์ดไงประเด็นคือ phase สุดท้ายนะครับนะ โอเค ซันเนอรี่นะครับผมล้างไว้ก่อนหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ buff ไปนะครับตามด้วยสุดหล่อตั้งท่าไปครับ อ่ะคราวนี้ลุ้นลุ้นละ ลุ้นว่าตั้งท่าจะโผล่ไหมนะครับเพื่อใช้ใน phase ที่สามนะครับสุดหล่อตั้งท่าไป ฮึบ อือหือ อือหือไม่ขึ้น <laughs> รีก่อนอ่ะรอบที่สองนะครับอันนี้เราแบบโคตรเลียวโคตรเลียวเลยก็นะอันนี้ก็ถ้าถ้าจะโซโล่นะครับก็ต้องลุ้นการ์ดนิดหนึ่งนะไป รอบที่สองครับผมจัดไป ก็คือเฟสแรกนะครับ ไม่ต้องเล่นเลย สุดหล่อส่วนให้อย่างเดียวนะ เสียดายนะครับ ถ้าถ้าการ์ดมันขึ้นแบบขึ้นเลย เออ ก็ดีนะ โอเค สุดหล่อสวนไป เออ ครึ่งหลอดเป็นไง อืม เรียบร้อย <laughs> สุดหล่อโกงจัดเลยอ่ะ โกงก็ อ่ะ โอเค เฟสที่สองนะครับ ลุ้นนะครับ ลุ้นนะครับนะ โอเค ลุ้นกัน จึ๊บ เรียบร้อยครับ ในที่สุดเราก็ไม่ต้องหลีเลยนะ <laughs> โอ้ยตีสุดหล่อมาสุดหล่อ สวนเอาหมดหลอดเลย สวนหมดหลอดเลย โอ้โห ปะโถเอ้ย เล่นกับใครไม่เล่น เล่นสุดหล่อนะ ปะโถเอ้ย เหมือนเดิมครับผม ถ้ามีการล้างก็ล้างไปนะครับผม แล้วก็ buff damage ครับ ตามด้วยตั้งท่าไปนะครับนะ สมมุตินะครับไม่มีการล้างแล้วผมใช้สุดหล่อตีไปหนึ่งใบนะ เพื่อเพิ่ม stack พื้นฐานนะครับนะ ประมาณนั้นครับผมนะ ก็พลิกแพลงกันไปได้นะ จริงๆ damage มันเวอร์อยู่แล้วนะ มันเวอร์จนขนาดที่แบบ เอ่อ ตั้งท่าเฉยๆก็ได้นะครับนะ <laughs> ดูดิ เอ้ย สุดหล่อลูกสนไหม อือหือ เจ็ดแสนสองอ่ะ <laughs> เจ็ดแสนสอง โอ้โห ตีอดทนด้วย ใครไม่มีเพื่อนนี่เหมาะสมเลยนะ <laughs> อือ เรียบร้อยครับสำหรับโซโล่นะครับผม เบลมอสนะ เป็นไง แหมดูสุดหล่อ ฟับ นั่นแน่ <laughs> โกงครับ เออ โกงเกินนะ แล้วก็ จะเรียกว่า มาให้ผู้เล่นใหม่ได้เปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ก็ลองดูครับผม คลิปสั้นๆนะวันนี้นะ อยากแนะนำนะ เผื่อ คนเล่นใหม่อะไรอยากจะโซโล่นะครับ จะได้ผ่านได้ง่ายๆนะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ยังไงก็เล่นเกมให้สนุกนะครับผมนะ เจอกันใหม่ครับผม